สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระงั่งอยุธยาอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพก็ ยังไม่สึกมากนะครับ ก็ยังมีความคมอยู่นะครับ มาดูรอบๆก่อนนะครับ การแต่งนะครับ ตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ส่วนพระผมเลือกมานี่ก็จะประมาณที่องค์ที่มี จุดเว้านิดนึงนะครับ ของเนื้อดินพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ผมชอบประมาณแบบนั้นนะครับ ถึงจะดูได้ง่ายนะครับ เปรียบเทียบได้ง่ายว่า พระแท้นี่ประมาณไหนนะครับ ผมต้องดูส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อดินนะฮะ ดินจะบางทีจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นดินนะฮะเทไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ นะฮะ พิมพ์นี้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อในส่วนนี้นะฮะ จะมีพวกแร่เหล็กอยู่ด้วยนะครับ จะไม่เป็นทองเหลืองโดยตรงนะครับ ตรงนี้อาจจะมีการล้างนิดหน่อยนะครับ นะฮะ เทไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ นะฮะ พระงั่งนี่ถูกสร้างขึ้นมาหลายยุคนะครับ เนื้อดินนะฮะ ดินตรงนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้บางทีจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ พอดี บางทีเม็ดพวกเม็ดพระธาตุเม็ดดินพวกนี้จะต้องใสนะฮะ และจะมีเม็ดอีกเม็ดแดงๆนะฮะ ผมชอบดูตรงเม็ดแดงๆมากกว่านะครับ ถึงความแท้นะฮะ ตัวนี้รูปร่างค่อนข้างที่จะ กลมนะครับ เห็นไหมครับ จมูกนี่ค่อนข้างที่จะโด่งนิดหนึ่งนะฮะ เอกลักษณ์เนี่ย ครบนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซูมลงไปให้อีกที ซูมได้แค่นี้นะครับ เนื้อองค์นี้ถือว่า ก็ใช้ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สุดยอดมหานิยมตอนนี้ก็อาจจะเป็นพระงั่งแล้วนะฮะ หรือก็เรียกชื่อกันก็ไอ้งั่งนะครับ เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งผมจะทำเป็น 3-4 องค์มาเปรียบเทียบกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีตาแดงอยู่1องค์นะครับ เดี๋ยวจะเอามารวมเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ เนื้อบางองค์ก็จะ เห็นไหมฮะ นะครับ เนื้อบางองค์เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนื้อแต่ละองค์จะแตกต่างกันมากเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบอีกนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ